โอไฮโยโกไซมาไอชาดีอิบิดา
จะพูดว่าชื่อไอซ์ภาษาญี่ปุ่นต้องพูดว่ายังไงคะทุกคน ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ซะด้วย
คือวันนี้เนี่ยมาเจอกันในรูปแบบแปลกใหม่ซินะคะ อาจจะต้องขอยืน เพราะว่าเราใส่ชุดแบบว่าจัดเต็มมากๆนะคะ มีความเป็นน้องญี่ปุ่นแบบนี้เลยเข้าเรื่องค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยจะต้องจัดหน้าผมชุดเต็มขนาดนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าเราจะมาเปิดกล่องที่ Senka ส่งมาให้ค่ะ
Senka ที่เขาโด่งดังเรื่องมีโฟมจากญี่ปุ่นไงคะทุกคน
เขาส่งของใหม่มาให้ไอค่ะ ซึ่งแค่หน้าตากล่องเนี่ยก็มีความญี่ปุ่นมากแล้ว
นี่ก็จะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องให้มีความเป็นญี่ปุ่นสักนิดสักนิดสักหน่อยสักหน่อยนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราจะมาเปิดกล่องกล่องนี้กันเลยค่ะชาดา สิ่งที่อยู่ข้างในก็คือนี่เลยค่ะเฮ้ยคือก่อนอันนี้เนี่ยมี Perfect Whip Foam มาให้เราล้างหน้าได้อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถลบเมคอัพของเราออกได้ด้วย Senka Perfect ต่างๆ โดยในกล่องนางมีสิ่งนี้มาด้วยค่ะ นี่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 สิ่งนี้รู้จักกันไหมเอ่ยว่ามันคืออะไร ชื่อภาษาไทยเขาเรียกว่ารังไหมค่ะ ถ้าเกิดเป็นชื่อแบบ international เขาเรียกว่า white cocoon เป็นส่วนผสมที่มีอยู่ใน Senka นี้ด้วย ซึ่งมันก็ช่วยให้หน้าของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะ บวกกับว่ามี double hyaluronic acid ด้วย เวลาล้างหน้าปุ๊บเนี่ยปกติต้องเสียความชุ่มชื้นใช่ไหมแต่ว่าพอล้างด้วยนี้ปุ๊บเนี่ยหน้าจะไม่เสียความชุ่มชื้นเลย เพราะว่ามีส่วนผสมเหล่านี้อยู่นะคะ มาพูดถึงของใหม่ของเรากันดีกว่าค่ะ จะพูดถึงนี้ก่อนเป็นตัวแรกนะคะ นี่คือ Perfect Water Cleansing
มันเป็น cleansing water ค่ะคุณ
เป็นสิ่งที่ไอชอบใช้เช็ดหน้ามากที่สุดแล้วในบรรดา cleanser ทั้งหมดนะคะ มันก็จะเป็น micellar water แหละ มันก็จะมีการดูดจับพวกเครื่องสำอางต่างๆของเราให้หลุดออกไปได้หมดเลย และอันนี้เนี่ยใครใคร่ล้างน้ำล้าง ใครไม่ใคร่ล้างก็ไม่ต้องล้างก็ได้ สามารถทาครีมแล้วก็นอนต่อไปเลยก็ได้ เวลาเช็ดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ซึมเดียวคือแบบเสร็จเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกอันคืออันนี้นะคะ อันนี้คือ Perfect Oil Whip อันนี้เนี่ยมีความตื่นเต้นมากๆเพราะมันเป็น oil แล้วก็เป็นวิป
คือเป็น oil ที่เป็นโฟมแล้วก็เป็นโฟมที่เป็น oil
คือใช้สิ่งนี้ล้างหน้าออกไปได้เลย คือมันน่าตื่นเต้นตรงเนื้อสัมผัสของมันนี่แหละ คือแบบมันเป็นโฟม ปกติโฟมก็จะเอาไว้ล้างแบบล้างเบาๆใช่ปะแต่อันนี้มันเป็นโฟมที่จริงๆแล้วมันเป็น oil มันก็เลยสามารถล้างเมคอัพทั้งหมดของเราออกไปได้หมดเลย โดยง่ายดายนะคะ ซึ่งสำหรับอย่างนี้พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องล้างโฟมต่ออีกสักนิดนึงเนาะ
ซึ่งวันนี้ไอไม่ได้มาพูดให้ฟังเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาลบหน้าโชว์กันด้วยว่าเอ๊ะมันอะไรยังไง
เดี๋ยวจะลบให้ดูกันทีละครึ่งหน้านะคะ ว่าแต่ละอันเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้าง เราก็จะปั๊มนี่นะคะ ใส่สำลีของเราเลย ซึ่งความดีงามคือมันเป็นหัวปั๊มค่ะคุณ มันใช้งานง่าย มันตั้งไว้ที่โต๊ะเราเราก็แบบปั๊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 บได้เลย คือมีความง่าย
แพ็กเกจคือดีค่ะ เอาไปเลย5ดาว
มาในส่วนของกลิ่น เฮ้ย กลิ่นหอมมาก
เป็นหอมแบบหอมอะ
แค่ถอดขนตาหน้าก็เปลี่ยนนะคะเราจะโปะไว้ที่ตาก่อน ตรงตาเนี่ยเราจะแบบไม่แบบขยี้ขยี้ขยี้คือไม่นะคะ เราจะต้องโปะเอาไว้ แล้วให้ micellar เนี่ยมันมีการดูดจับแบบจุปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันจะบอกว่าเฮ้ย you เครื่องสำอางมาทางนี้ แล้วมันก็จะดูดเครื่องสำอางเข้าไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆลูดออก ปึ๊บ มันก็จะหลุดติดออกมาอุ้ยพูดเป็นเล่นนี่มันก็หลุดออกมาเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยคืออายไลเนอร์เหลือแบบตรงซอกตานิดนึงแต่ว่าที่เหลือเนี่ยอายแชโดว์คือไปหมดเลยคิ้วเคิร์ฟนี่ก็แบบไปอยู่นะเนี่ยแต่วันนี้เราเขียน tattoo ที่คิ้วนะมันอาจจะแบบออกไปแบบไม่หมดสิ้นยังเหลือเค้าลางอยู่บ้างนะคะแต่สำหรับปาดแรกแผ่นแรกเราหน้าโลนได้เบอร์นี้เนี่ยก็ถือว่าแบบไม่ใช่เล่นๆนะคะ you สำหรับเวลาถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงที่เกิดไอล้างจริงๆที่บ้านนะคะก็จะมี2มือ2ฝั่งนี้แล้วก็แบบทำแบบเป็นคู่ขนานกันไปแบบเป้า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 แบบนี้กันไปแต่อันนี้พอมันเป็นข้างเดียวปุ๊บเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็เลยแบบถือไว้เฉยๆเลยเนี่ย
ตรงตาเนี่ยก็เป็นงานฝีมือนิดนึงนะคะเราจะต้องใช้ความระมัดระวังในการแบบว่าชอบชอนซอกซอนเข้าไป ตอนแต่งจริงจังแค่ไหน ตอนเอาออกก็ต้องจริงจังแค่นั้นนะคะทุกคน
สองแผ่นผ่านไปนะคะเหลือแต่หน้าใสๆของเราฝั่งนี้
เฮ้ย เมคอัพออกหมดเลยอะแก
คือจะขอบอกว่าอายไลเนอร์มาสคาร่ากาวติดขนตาที่มันแน่นหนึบหนับอะปกติแล้วว่ามันมักจะไม่ออกมันต้องยิ้มแรงแต่ว่าเนี่ยไอก็ค่อยๆละเมียดไปละเมียดไปสไตล์ญี่ปุ่นใช่ปะปรากฏว่าออกหมดเลยหน้าโล้นเลยทุกอย่างไปหมดเลยเว้ยแก แต่พูดเลยว่าไอเนี่ยประทับใจกลิ่นมากมีความ fresh มีความสดชื่นตลอดเวลาที่เราถูหน้าของเราไปนะคะคือในความดีงามคือมันเป็น water ค่ะทุกคนมันแบบเช็ดไปปุ๊บมันคือแบบไม่มีความมันเลยไม่มี oil แล้วก็รู้สึกแบบแบบเสร็จแบบเสร็จแล้วอะสามารถแบบทาครีมนอนต่อได้เลยนะคะมาต่อกันที่อีกฝั่งหนึ่งค่ะนี่ฝั่ง Oil Whip นะคะซึ่งไอตื่นเต้นมากจะได้ลองนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลย
เริ่มจากการถอดขนตาก่อนเลย
เขาบอกว่ามันจะสามารถละลายเมคอัพทั้งหมดทุกอย่างได้เลยอุ้ยฟองมันนุ่มมากอะ
มันจะลบออกจริงเหรอ อยากรู้มากเลย เนี่ยนะ ฟองมันนุ่มมาก มันจะละลายทุกอย่างออกไป
โอเคไอไปล้างหน้าก่อนแล้วมันเริ่มเข้าปากไอแล้วมีความง่ายกว่าที่คิดไว้มากแล้วฟองก็แบบนุ่มมากฟินมากคิดว่าถ้าเกิดว่าล้างทั้งหน้ามันน่าจะมันกว่านี้แล้วถ้าไม่ได้มีผมไม่ได้มีเสื้อเนี่ยมันน่าจะแบบล้างสนุกมากเลยนะตัว oil whip นี้เนี่ย <sighs> ทุกคนคะรู้สึกว่าตอนนี้หน้าของไอเนี่ยมีความแบบสดมากเลยค่ะรู้สึกว่ามันแบบสะอาดแบบกริบไปเลยนะคะเช็ดหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ล้างตามด้วยนี้อีกหนึ่งขั้นตอนนะคะมันจะได้สะอาดแบบถ่องแท้แน่นอนเอาเลยค่ะหน้าก็สดแล้วทุกอย่างก็REVIEW ให้ฟังไปหมดแล้วนะคะเหลืออย่างเดียวคือราคาค่ะราคาทั้งสองอย่างนี้อยู่ที่380 บาทนะคะเฮ้ยมีความไม่แพงเลยมีความคุ้มค่ามากนี่คือขวดใหญ่300มิลลิลิตรนะอันนี้150มิลลิลิตรนะเอาเป็นว่าไปลองซื้อมาใช้กันดูได้นะคะไอ confirm ค่ะว่าหน้าสะอาดจริงเมื่อกี้หน้าแน่นๆเนี่ยก็แบบหายไปหมดเลยนะคะแต่วันนี้น้องไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย さよなら。